ดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำซึ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎชาวราศีพิจิกและก็ชาวราศีมีนประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุน้ำครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้จะมีจุดดีๆให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจแต่ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จได้หรือคุณจะมีจิตดีๆได้ครับคุณจะต้องฝ่าฟันก่อนต้องต่อสู้ก่อนต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาก่อนนั่นเองครับมาเริ่มต้นดูกันเลยดีกว่าครับที่ไพ่ใบแรกที่ไพ่ตำแหน่งพระพิฆเนศนั่นเองครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับถ้าเกิดคุณมีความทุกข์อยู่ขอให้คุณนะครับให้หลุดออกมาจากความทุกข์ให้ได้ครับโดยการที่คุณพยายามหาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตไม่ว่าจะหาเพลงมาฟังหาหนังมาดูหรือหาของกินอร่อยๆมาทานนะครับหาความสุขใส่ตัวบ้างครับไม่ใช่เพียงแค่มองแต่สิ่งแย่ๆของชีวิตนะครับมองด้านบวกๆบ้างเพราะถ้าเกิดคุณมัวแต่ติดกรอบชีวิตด้านลบๆแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าชีวิตของคุณจะไม่สามารถขับเคลื่อนออกไปได้ครับแต่ถ้าเกิดคุณมองเป้าหมายไปข้างหน้าคุณมองด้านบวกๆคุณมองด้านดีๆเข้าไว้คุณก็สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์และคุณก็สามารถขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้ไปสู่เป้าหมายเกิดขึ้นได้ด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับอย่าลืมครับหาความสุขใส่ตัวให้ได้นะครับในเดือนมีนาคมนี้ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของตัวตนของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนะครับอย่างที่บอกแหละครับว่าคุณจมความทุกข์อยู่ครับคุณกำลังติดกรอบอยู่คุณกำลังมีความเครียดอยู่ในตัวเองของคุณนั่นแหละครับถ้าเกิดอย่างที่บอกไปว่าให้คุณหลุดกรอบมาบ้างครับหาความสุขให้ตัวเองบ้างแล้วคุณก็สามารถปลดล็อกจากความทุกข์อันนี้ได้ครับผมเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ครับมันมีเรื่องราวหลายๆอย่างครับเข้ามาชีวิตของคุณให้คุณต้องเครียดให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องทุกข์ใจครับแต่ถ้าเกิดคุณมัวจมแต่กับความทุกข์แล้วความทุกข์นั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยเสียเวลาเปล่าครับมองหาโอกาสดีๆนะครับหรือว่าพยายามเยียวยาหัวใจของคุณให้ฟื้นคืนให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไปดีกว่าครับอย่ามัวจมกับความทุกข์แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณมัวจมอยู่กับตรงนี้ครับคุณจะไม่มีโอกาสที่ชีวิตของคุณจะก้าวหน้าและหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เลยครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของการเงินของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับคุณจะมีเกณฑ์การได้รับการช่วยเหลือด้านการเงินเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการช่วยเหลือด้านการเงินแล้วก็มีเกณฑ์เลยครับที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จด้านนั้นครับไม่ว่าคุณจะยื่นกู้กับธนาคารคุณก็จะมีเกณฑ์การได้ผ่านนะครับหรือนะครับถ้าเกิดความช่วยเหลือจากรัฐบาลอะไรก็ตามคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือนั้นครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องของคุณนะครับหรือว่าผู้อาวุโสหรือเจ้านายของคุณก็ตามก็จะได้มีเกณฑ์การได้รับการช่วยเหลือด้านการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับในเดือนนี้มีแล้วนะครับโอกาสที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือด้านการเงินคุณมีทางออกด้านการเงินให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจแน่นอนครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของสังคมเพื่อนฝูงของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้เขาบอกว่าคุณจะโฟกัสไปเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเองเป็นหลักจนไม่ค่อยมีเวลาเข้าสังคมมากนักนะครับเพราะฉะนั้นครับช่วงเวลานี้คุณพุ่งเป้านะครับในเรื่องราวของความสำเร็จของคุณให้เต็มที่ไปเลยและเมื่อคุณสำเร็จแล้วเมื่อไหร่นะครับค่อยถึงเวลาที่คุณค่อยเข้าสังคมตอนนั้นยังไม่สายครับเต็มที่ไปก่อนนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตให้ได้ด้านบวกๆเกิดขึ้นครับช่วงเวลานี้ครับเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดหรืออยากจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ drop ไปก่อนยังไม่ใช่จังหวะของคุณในการที่พบปะเพื่อนฝูงเกิดขึ้นนั่นเองครับช่วงนี้ครับจึงทำให้คุณนะครับโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จเป็นหลักนะครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของครอบครัวของคุณกันบ้างครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าช่วงจังหวะนี้ครับจะมีเรื่องราวรายจ่ายหยุ่มหยิมมากมายเลยทีเดียวที่คุณจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นในญาติพี่น้องของคุณหรือเรื่องราวเกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือรายจ่ายจิปาถะทำให้คุณนะครับมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินออกไปอย่างมากเลยทีเดียวเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถหรือรายจ่ายจิปาถะเพราะฉะนั้นครับในเดือนนี้ครับขอให้คุณนะครับประหยัดมัธยัสถ์เข้าไว้แน่นอนครับรายจ่ายเยอะทีเดียวครับในช่วงเวลานี้ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณกันบ้างในเดือนนี้ครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆต้องบอกได้ว่าคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์การที่จะได้ลู่ทางใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับในเดือนนี้จังหวะนี้ครับถ้าเกิดใครครับอยากขยับขยายครับขอให้โฟกัสในการพัฒนาตัวเองเป็นหลักและก็พยายามมองหาโอกาสใหม่ๆจะมีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาให้คุณได้เจอครับเพราะฉะนั้นครับให้คุณขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าครับอย่าจมอยู่กับความทุกข์เดิมๆหรือว่าติดกรอบเดิมๆอยู่ครับอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าถ้าเกิดคุณจะมัวแต่จมความทุกข์เดิมๆไม่มองข้างหน้าไม่มองเป้าหมายไม่มองโอกาสแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าคุณเปรียบเหมือนกับดอกบัวดอกนี้ครับที่ได้แต่มองคนอื่นประสบความสำเร็จและคุณก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จเหมือนบัวที่บานแล้วดอกนี้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดนะครับคุณเป็นบัวที่ตื่นรู้แล้วก็คุณก็จะมีโอกาสได้ลู่ทางดีๆและช่องทางดีๆโอกาสดีๆให้คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในเดือนนี้ได้เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นหาโอกาสเข้าไว้ครับพัฒนาตัวเองและก็มองหาลู่ทางอยู่เสมอแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของอุปสรรคปัญหาของคุณในเดือนนี้กันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้คุณจะต้องพบเจอปัญหาจิปาถะมากมายนะครับที่ต้องแก้ไขครับมันจะเป็นลักษณะไม่ว่าจะเป็นการเงินครับที่ต้องจ่ายออกไปอย่างมากเลยทีเดียวรวมถึงปัญหาต่างๆหยุ่มหยิมมากมายให้คุณต้องฝ่าฟันนะครับเพราะฉะนั้นครับเดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยสำหรับคุณเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของคุณในเดือนนี้กันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้ความรักของคุณที่ยังโสดอยู่ครับคุณต้องรอจังหวะก่อนเพราะจังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะของคุณนะครับคุณยังไม่เจอคู่ที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองครับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ก็เป็นลักษณะของการที่คุณไม่ชอบหรือว่ารู้สึกว่ายังไม่พึงพอใจหรือยังไม่ใช่นั่นเองครับรอคอยไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณรีบตัดสินใจคุณจะได้เจอคนที่ไม่ใช่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนั่นเองครับรอคอยจังหวะไปก่อนจังหวะนี้คนโสดยังไม่ใช่จังหวะของคุณครับและสำหรับใครที่มีแฟนแล้วครับต้องบอกได้เลยครับว่าเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังปากเสียงเกิดขึ้นนะครับให้คุณสงบปากสงบคำคำพูดของคุณเอาไว้ครับเพราะว่าทุกๆคำพูดของคุณอาจจะก่อเกิดในเรื่องราวของการขัดแย้งเกิดขึ้นหรือว่าก่อเกิดการทะเลาะวิวาทหรือปากเสียงกันเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นสงบปากสงบคำเข้าไว้แล้วเดือนนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเกี่ยวกับความรักของคุณครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของโรคภัยของคุณกันบ้างครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอครับเพราะว่าคุณมัวจมกับความทุกข์ความเครียดครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้ปล่อยวางบ้างครับให้เดินไปข้างหน้าบ้างครับชีวิตของคุณต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ใช่มัวแต่จมอยู่กับอดีตและจมกับความทุกข์เดิมๆครับไม่งั้นครับคุณก็จะจมกับความเศร้าโศกและเป็นเรื่องราวของการที่อาจจะก่อเกิดโรคเกี่ยวกับในเรื่องราวของการพักผ่อนน้อยนอนหลับไม่เพียงพอได้ด้วยเช่นกันทำให้ร่างกายของคุณอ่อนเพลียเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นครับต้องใส่ใจนะครับดูแลในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอเข้าไว้ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของทัศนคติที่จะนำพาให้ชีวิตของชาวราศีธาตุน้ำประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ครับต้องบอกได้เลยครับว่าทัศนคติของคุณในเดือนนี้ขอให้คุณโฟกัสไปสิ่งที่คุณจะรู้สึกว่าเป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จหรือโฟกัสไปในจุดที่เรียกว่าคุณจะได้รับนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและโฟกัสไปในสิ่งที่คุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วคุณจะสามารถผลักดันชีวิตของคุณให้หลุดพ้นจากความทุกข์และผลักดันชีวิตของคุณให้เดินต่อนะครับหรือว่าให้ก้าวเดินนะครับหรือพยายามหาขวนขวายโอกาสให้ตัวเองเกิดขึ้นได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเป้าหมายในความสำเร็จเป็นจุดที่สำคัญครับคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและก็เป้าหมายนั้นครับต้องบอกไปเลยครับว่าคุณจะสำเร็จแบบไหนและมันจะให้ผลลัพธ์อะไรกับคุณเกิดขึ้นถ้าเกิดคุณคิดในเรื่องของผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับแล้วก็มันจะทำให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้านั่นเองครับอย่าลืมนะครับโอกาสของคุณนะครับถ้าเกิดคุณมัวอยู่กับสิ่งเดิมๆครับคุณก็จะเหมือนกับบัวที่ตายไปแล้วหรือบัวที่แบบว่าเรียกว่าไม่มีวันที่จะเติบโตครับได้แต่มองคนอื่นเติบโตก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดคุณเป็นบัวบานคุณจะหาโอกาสต่างๆให้กับตัวเองแล้วก็คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นโฟกัสไปจุดที่จะสำเร็จให้ได้ครับโฟกัสไปในสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่คุณประสบความสำเร็จแล้วแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนครับระบบความคิดสำคัญมากครับปลูกฝัง mindset ตัวเองให้ดี mindset ตัวเองต้องเป็นด้านบวกเข้าไว้แล้วชีวิตของคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ใช่มัวแต่จมกับความทุกข์แบบนี้ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณกันบ้างครับ การงานของคุณในเดือนนี้ต้องบอกได้เลยครับว่ามีจุดแห่งความสำเร็จหรือจุดแห่งการช่วยเหลือเกื้อกูลเกิดขึ้นนะครับในการงานของคุณถ้าเกิดคุณนะครับต้องการการช่วยเหลือนะครับด้านการงานคุณจะสามารถได้รับความช่วยเหลือนั้นเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งใหม่ในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์เลยครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณเกิดขึ้นครับเพราะอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าไพ่ตำแหน่งแรกครับเปรียบเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินกับคุณนะครับฉะนั้นครับมีเกณฑ์เลยครับว่าคุณจะมีโอกาสได้รับความก้าวหน้าเกิดขึ้นจากการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนะครับการงานของคุณติดขัดอยู่หรือมีอุปสรรคปัญหาอยู่ให้คุณปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของโชคลาภของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับคุณมีเกณฑ์การที่จะได้ถูกโชคลาภเกี่ยวกับเด็กเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากลูกจากหลานหรือหมายถึงครับโชคลาภจากช่วงเวลาเด็กของคุณนั่นเองครับอาจจะหมายถึงว่าช่วงเวลาที่คุณมีความสุขในชีวิตของคุณหรือช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากที่สุดอาจจะดูว่าช่วงเวลานั้นคุณอยู่ชั้นไหนปีไหนรวมถึงว่าอายุของคุณเท่าไหร่ให้เอาเลขนั้นเป็นที่ตั้งก็ได้ครับหรือนะครับถ้าเกิดคุณคิดจะซื้อนะครับหวยต่างๆหรือลอตเตอรี่นะครับให้ไปซื้อกับคนที่ขายเป็นเด็กๆนะครับหรือว่าคนขายที่ว่าพ่อแม่ครับพาเด็กมาด้วยแล้วคุณจะมีเกณฑ์ได้ถูกโชคถูกลาภจากสิ่งนั้นครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นครับเขาบอกว่าขอให้คุณมีจิตใจที่มั่นคงจิตใจที่เข้มแข็งและกล้าฝ่าฟันกล้าเดินต่อไปข้างหน้าครับไม่ต้องกลัวครับข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ตามครับอุปสรรคต่างๆของคุณคุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเป้าหมายของคุณต้องสำคัญครับและคุณต้องไม่ย่อท้อและก็ต้องกล้าที่จะฝ่าฟันต้องกล้าที่จะเผชิญครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาครับบอกได้เลยว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนถ้าคุณมีกำลังใจและกำลังกายที่เข้มแข็งมากพอครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำซึ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎชาวราศีมีนและก็ชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้นั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมีนาคมนี้อาจจะมีจุดปัญหาต่างๆให้คุณต้องฝ่าฟันก่อนให้คุณต้องแก้ไขก่อนครับแต่ในที่สุดแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะใครนะครับที่พยายามเรียนรู้พัฒนาตัวเองและปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอรวมถึงมีเป้าหมายที่ชัดเจนและไม่กลัวกับการย่อท้อต่างๆหรืออุปสรรคต่างๆนะครับบอกได้เลยครับว่าจุดแห่งความสำเร็จของคุณจะรอคุณอยู่ครับเปรียบเหมือนที่คุณจะได้ความสำเร็จเกิดขึ้นเหมือนบัวที่ตื่นรู้หรือบัวที่บานแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นพยายามทำตัวให้เป็นบัวที่ตื่นรู้หรือบัวที่บานแล้วแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในเดือนมีนาคมนี้นั่นเองครับ